อันนี้เป็นไฟ โคมไฟแบบตะกร้าหรือเปล่าครับห้องใต้หลังคากันครับว่าเป็นยังไงนะครับผม โอ้โหแค่เปิดไฟก็สวยแล้วครับผมยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้เรามาพบกับบ้านสไตล์แบบ ตะวันตกตะวันตกหน่อยนะครับผมแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับผมจากที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่บ้านชั้นเดียวนะครับเป็นบ้านสองชั้นนะครับผม ก็จะมีบ้านอีกชั้นหนึ่งก็จะมีอีกชั้นหนึ่งก็คือเป็นชั้นใต้หลังคานะครับ ก็ ส่วนด้านผนังก็จะเป็นบุด้วยไม้ฝาเชื้อรานะครับผมเป็นแนวแบบตะวันตกตะวันตกหน่อยนะครับผม สวยงามมากครับผมจะได้เห็นกับตานะครับตอนนี้เรา อดใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับเจ้าของบ้านรออยู่ครับไปเลยครับ นี่เป็นเจ้าของบ้านเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นลูกเป็น
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะมารีวิวบ้านหน่อยขอรีวิวบ้านบ้านหน่อยนะครับ
รีวิวบ้าน
ใช่
ได้ครับ
มันสวยมันสวยพี่มองจากข้างนอกมามันสวยนะมันเป็นแนวแบบตะวันตกฝรั่งอ่ะเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า ทั้งทั้งพ่อและทั้งแม่แบบ ดีไซน์กันเองครับ
พ่อกับแม่ดีไซน์กันเองใช่ไหมครับ
พ่อเป็นคนต่างชาติครับ
พ่อเป็นคนต่างชาติเนาะ
ครับผม
พาเดินชมบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้
สะดวกไหมครับ
สะดวกครับผมได้ครับพี่
ไปเราไปดูด้วยกันครับ ก็นี่นะครับผมจะเป็นทางเข้านะครับเป็นประตูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องเนาะ
ยังไม่เสร็จดีนะ
ยังไม่เสร็จดีไม่เป็นไรครับอย่างนี้ก็ก็พอดูได้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นห้องอะไรครับนี่ห้องนอนใช่ไหมครับ
นี่ห้องนอน
ห้องนอนครับห้องนอนตัวเองเหรอครับ
ยังยังไม่เสร็จ ไม่อันนี้ห้องนอนยายครับ
ห้องนอนใหญ่
อันนี้ห้องยาย
โอเค ไหนมันเป็นสองชั้นใช่ไหมโอ้สวยมากครับนี่นะครับผม อันนี้เป็นไฟ โคมไฟแบบตะกร้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
เอาตะเอาตะกร้ามาทำเองใช่ไหมคล้ายๆกับเป็นไอ้ที่ไก่ฟักหรือเปล่า ใช่ไหม
ประมาณนั้นเลย
ที่ฟักไก่เนาะเออครับใครเป็นคนคิดครับนี่
นั่นแหละทั้งคู่เลยครับทั้งทั้งพ่อทั้งแม่
โอ้โหสุดยอดข้างบนนั้นมันก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับเป็นห้อง
อ๋อนั่นคือบันไดนะครับ
ตอนแรกจะทำเป็น
ระวังระวังแตนนะแตนมันไปอยู่ข้างนอก
เป็นสไตล์แบบแนวแบบฝรั่งฝรั่งนะครับนี่นะครับผม
ฝรั่งกับไทย
ฝรั่งผสมไทยนะครับผม
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นแบบ ฝ้าฉาบเรียบนะครับไม่มีฝ้าไม่ไม่ได้ทำเป็นฝ้าหลุมอะไรนะครับเป็นแบบฝ้าแต่ยังไม่เสร็จดีครับ
ยังไม่เสร็จดีใช่ครับ
แต่มันก็พอ
แต่ว่าเอามาอยู่ก่อน
ดูได้ครับ มีกี่ห้องนอนครับ
ถ้ารวมก็ ถ้ารวมข้างบนก็สามห้องนอนเลยครับ
โอ้โห
สามห้อง
อันนี้คือห้องนอนใช่ไหม
สองสองห้องนี้เป็นห้องนอนใช่
แล้วห้องครัวมีไหมครับ
ห้องครัวอยู่ตรงนี้เลยครับ
ห้องครัวตรงนี้โอเค
มันมันเนี่ยเหมือนแบบสไตล์ฝรั่งเลยครับเพราะว่า
ครับ
เขาเลย เอาห้องครัวไว้ตรง แบบรวมกันเลยครับเป็นอย่างนี้
อ๋อ รวมอยู่กับห้อง ห้องโถง
ห้องโถงห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยครับผม
ครับ นี่เป็นห้องครัวครับเป็นเคาน์เตอร์ ก็ยังไม่เสร็จดีแต่แต่ แต่ดีไซน์สวยมากครับ
ครับ
นมนมนะครับเนี่ย
ขออนุญาตขึ้นไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยว
แต่ระวังแตนนะครับแตนอยู่ข้างนอก
แต่
เต้น อ๋อ
ไม่ค่อยเป็นไรหรอก
ทำไมมันไม่ค่อยโฟกัสเลยมันมืดแล้ว ค่อยๆเดินนะครับผม เราจะไป
หลังที่
ดู ชั้นเอ่อใต้หลังคากันนะครับ โอ้ สวยงามครับสวยงาม
อ๋อขึ้นมาขึ้นมาครับ
โอ้อันนี้มันจะเป็นแบบ
ปกติแล้ว
สะพานนะครับผม
จะทำเป็นประตูแบบเปิดไว้เลยครับแบบเปิดไว้แบบ
ประตูเปิดไว้ไม่ตกเหรอครับ
ใช่ครับเหมือนกระจกนะ
อ๋ออ๋อเป็นประ
แต่ยัง <laughs> ยังว่ายังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จดี
เลยปิดไว้ก่อนครับปิด
อ๋อ
ปิดไว้
นี่ครับดูครับ อันนี้คือห้องใต้หลังคานะครับผม ห้องใต้หลังคาโดยส่วนอันนี้ก็จะเป็น
มานี่มานี่
ห้องห้องโถงครับผมก็จะมีห้องครัวด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นคุณยายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องใต้หลังคากันครับว่าเป็นยังไงนะครับผม โอ้โหแค่เปิดไฟก็สวยแล้วครับผมยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย อืมอลังการมากครับอันนี้คือห้องแบบ
เป็นห้องนอนเลยห้องนั่งเล่นก็ได้แต่สามารถเอาไว้นอนก็ได้ครับ
ห้องนอนก็ได้เนาะ
เสร็จก็
โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นพื้น
อาจจะสวยกว่านี้
เป็นพื้นแบบ เป็นพื้นสำเร็จรูป
ใส่ไว้
วีว่าบอร์ดนะครับ นี่นะครับ โครงเหล็กนะครับ
แต่น่าจะทำถ้าทำก็น่าจะทำอีกครับใส่กระเบื้องเนี่ย
ใส่กระเบื้องใช่มันเพราะว่ามันปูกระเบื้องได้ครับแผ่นนี้ มันปูกระเบื้องทับได้ถ้าไม่ปูมันก็จะดังเสียงดังอ่ะ
ใช่ครับผม
เสียงมันดังนะครับถ้าปูกระเบื้องไปมันก็จะเออเงียบหน่อย นี่นะครับผม ที่เห็นอยู่นี่คือ ชั้นสองนะครับผม เป็นห้องใต้หลังคานะครับ ก็บ้านเราก็ร้อนเนาะ
ร้อนมากเลย
แต่ต้องติดแอร์แหละถึงจะอยู่ได้นะครับ
ปิดเป็นปัญหาห้อง
ก็ ต้องติดแอร์ถึงจะอยู่ได้นะครับ เตียงลูกครึ่งไหมครับนี่
แล้วครับ
ลูกครึ่งไหมครับ
ไม่เป็นคนไทยครับแต่ว่าเคยไปอยู่เมืองนอกเหมือนกันครับ
อยู่ข้างนอกกัน โอ้
เคยไปอยู่เมืองนอกมา
อันนี้เป็น อันนี้จะเป็น เป็นหน้าต่างนะครับ
เป็นเป็นหน้าต่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ
ลงไป
โอเค
เราลงขึ้นไป
เราพอดูเป็นคร่าวๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปกันครับไปเราไปกันแค่นี้ก็พอดูได้แล้วครับ
ดื้อมากเลย
ไป ไปไปครับเราลงกันไปครับ ลงกันไปครับ ที่ นี่ก็จะเป็น ภาพโดยรวมของชั้นหนึ่งนะครับ ทางเข้าตกลงจะจะอยู่ทางไหนครับนี่
ทางเข้าก็เข้าได้ได้หลายทางมีสามทางได้เลยครับ
ทั้งสองทางเลย เออใช่
แต่ข้างหน้าเป็นข้างหน้าข้างหน้า
อันนี้ก็จะเป็น
ตรงข้างๆก็ข้างหลังด้านหลัง
ครับอันนี้จะเป็นภาพรวมของชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นบันไดขึ้นไปบนชั้นสองนะครับผมเป็นห้องใต้หลังคานะครับผม นี่ครับผมชอบไฟครับมันทำมาจาก เอ่อรังเอ่อไม้ไผ่ที่เขาทำเอาไว้ให้นกเอาไว้ให้ไก่มันฟักฟักไข่นะครับเอามาทำเป็น เป็นโคมไฟครับสวยครับสวย เดี๋ยวหาเลียนแบบบ้าง <laughs> นี่ครับห้องน้ำเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ ว้าว ห้องน้ำครับผม สวยงามครับ ก็ ตกแต่งสวยงามครับผมแต่ยังไม่เสร็จดีเนาะยัง ฝ้ายังไม่ได้
ใช่ครับ
ยังไม่ทาสีเลยครับ
ข้าวมาเลย
แต่ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างนอกกันนะครับ เราไปดูด้านหลังบ้านกันนะครับ อันนี้คือด้านหลังบ้านนะครับผม อืมเดี๋ยวผมจะพาไปดู จั่วนะครับ
มันยังไม่เสร็จดี
มันยังไม่เสร็จดีเดี๋ยวเสร็จดีจะมาดูอีก
อันนี้เป็นระเบียงหน้า เป็นตรงแบบ อันนี้เป็นระเบียงออกมา
อันนี้ช่างแถวบ้านทำนะครับ หรือว่าช่างรับผู้รับเหมาครับ นี่ครับหลังเอ่อจั่วที่ที่ผมขึ้นไปดูนะครับ
มันก็จะเป็นยืดมาหน่อย
ใช่ใช่ที่ผมขึ้นไปดูเมื่อกี้มันจะเป็นหลังคายื่นออกมานะครับ
ไว้นั่งดู
จากที่ดูด้วยสายตานะครับบางคนคิดว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ แต่เป็นบ้านสองชั้นนะครับ ซึ่งชั้นที่สองก็จะเป็นบ้านห้องใต้หลังคานะครับผม สวยงามครับ มี ไอ จี ไหมครับ
มีครับผมไอจีมี
ฝากฝากไอจีไหมครับ ไหน
นี่ครับชื่อว่านิวเก่งเดชครับ เช่นก็นิวเนี่ยครับผม
อ๋อ โอเคครับ
ครับ <laughs>
ก็ติดตามน้องเขาได้นะครับผมเพื่อจะดูบ้านหลังนี้นะครับผมเดี๋ยวน้องอย่าลืมอัปเดตให้กับแฟนคลับได้ดูนะครับ
ได้ครับผม
โอเค
พี่พี่เป็นแบบยูทูบเบอร์ครับหรือยังไงครับ
ใช่ใช่ใช่ช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากครับเข้าไปดูครับ
อ๋อ
พี่อยู่บ้านตรงนี้แหละ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็น้องอะไรนะครับ
น้องนิวครับผม
น้องนิวนะครับ
ครับผม
ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณน้องนิวนะครับที่ให้
ครับ
ผมได้มาถ่ายวิดีโอรีวิวบ้านหลังนี้นะครับผม แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
ม